สวัสดีจาก เค เจ เอช Gardens นะครับ วันนี้เรามาแนะนำวิธีผสมดอกของเสน่ห์จันทร์นะครับ อันนี้คือเสน่ห์จันทร์เงินนะครับ เสน่ห์จันทร์เงินนะครับแม่พันธุ์เขาด่างนะครับ แต่ว่าเราก็เก็บไว้หน่อที่เขียว เก็บไว้ผสมนะครับ วันนี้เราจะผสมเสน่ห์จันทร์เงิน กับเสน่ห์จันทร์แดงบ้านมิ้นด่างชมพูนะครับ นี่คือดอกเข้าบานพอดีช่วงเช้านะครับ เราต้องรีบผสมนะครับ ภายในวันนี้นะครับ โอเคนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้เราต้องมีแป้งนะครับ แป้งไม่ต้องแข็งมากนะครับ แป้งที่แบบนิ่มหน่อยนะครับ แป้งแบบนี้นะครับ นะครับ ที่แบบพอนั้นหน่อยนะครับ แล้วเกสรนะครับ เกสรตัวผู้นะครับที่เราได้เก็บจากเสน่ห์จันแดงบ้านมิ่งด่างชมพูนะครับ เราก็จะได้แบบลูกออกมาลูกผสมด้วย แล้วจันเงินด่างด้วยนะครับ ในฝักเดียวกันเลยนะครับ ถ้าผสมติดนะครับ เวลาก่อนที่เวลาเราสังเกตเขาเริ่มเป็นดอกแล้ว เราต้องแบบใส่ปุ๋ยใส่น้ำยากันเชื้อราใส่ให้หมดเลยนะครับ เวลาเขาเริ่มเป็นดอกนะครับคือเวลาเราผสมเสร็จแล้ว เราจะคือเราใส่ปุ๋ยอะไรไม่ได้นะครับ ประมาณสักสิบวันนะครับ เลยแนะนำต้องบำรุงแบบอย่างดีให้เขาก่อนนะครับ เวลาเขาเริ่มเป็นดอกนะครับ ถ้าอยากให้ดอกติดนะครับ แล้วดอกบานพอดี เราสังเกตทุกวันรอบเช้านะครับ คือดอกส่วนมากเขาจะบานช่วงเช้าๆนะครับ หรือช่วงตอนเย็นนะครับกลางคืนนะครับอันนี้บานเช้าๆนะครับ วันนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะกรีดออกนะครับ นี่กาบข้างนอกเขานะครับ โอเคนะครับ เราเอากาบออกก่อนนะครับ <coughs> ต้องระวังมัดระวังด้วยนะครับ ค่อยๆขีดนะครับ มีดก็ต้องแบบสะอาดนะครับต้องสะอาดด้วยคมด้วยนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ งานนี้ค่อนข้างจะแบบมือเราต้องนิ่งหน่อยนะครับ เราไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ นี่เวลาตัดแบบนี้แล้วเราให้เราระวังด้วยนะครับ ที่ยางบริเวณที่เราตัด อย่าให้โดนดอกด้วยนะครับนี่ออกเลยนะครับ แบบนี้นะครับนะครับ ทิ้งนะครับแบบนี้นะครับ นี่เราก็แต่งไปหน่อยนะครับ ข้างหลังนะ เห็นไหมครับ เป็นน้ำน้ำจะออกมานะครับ บริเวณที่เราตัดนะครับ เฉือนให้มันให้เขาเล็กที่สุดเลยนะครับ จะได้แบบง่ายหน่อยนะครับ นะครับ แต่งหน่อยนะครับ ทาน้ำยากันเชื้อราก็ได้นะครับ แต่ปกติตามปกติผมไม่ค่อยทานะครับ ผมฉีดเอาเลยนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ หรือไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเขาก็แห้ง แต่ว่าระวังอย่าให้เขาโดนน้ำนะครับ คือเวลาผสมแรกๆเก็บไว้ ในบริเวณที่แบบปลอดภัยก็ ดีนะครับ นี่เราก็เอาค่อยเอาทิชชู่นะครับ เช็ดออกนะครับน้ำอันนี้ คือเวลาเราจะผสมเกสร เราก็จะ ระวังด้วยนะครับ คือ แป้งแป้งเราจะได้ได้ไม่โดนน้ำอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ เช็ดน้ำอันนี้ออกก่อนนะครับ อย่าเพิ่งทาอะไรนะครับ ปล่อยเขาไว้ให้เขาแห้งก่อนนะครับ ถ้าจะทาปูนแดงหรือ อะไรก็ปูนแดงที่จริงไม่แนะนำนะครับ บางทีเขาก็จะทาปูนแดง ตรงนี้นะครับ ปูนแดงบางทีกัดเนื้อด้วยนะครับ ไม่แนะนำใช้ปูนแดงกับบริเวณตรงนี้นะครับ ถ้าปิดก็เอายาปิดแผลก็ได้นะครับ ทาบางๆนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือไม่ต้องทาอะไรก็ได้นะครับ แต่อย่าให้เขาโดนน้ำนะครับ เวลาเราลดน้ำเราก็จะลดเฉพาะบริเวณรากนะครับ ไม่ต้องลดตรงนี้นะครับ ประมาณสักสิบวันนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ เกสรเราที่เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ในตู้เย็นในช่องธรรมดานะครับ ไม่ใช่ช่อง freezer นะครับ เราก็เก็บไว้เผื่อแบบ ลดความชื้นนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เกสรตัวผู้เราเก็บไว้นะครับ ในตู้เย็นเก็บได้อย่างนานนะครับ นี่อีกถุงนึงก็เหมือนกันนะครับ อาจจะเห็นนะครับ มาโลเมเนียมินวา จันแดงบ้านมิ่งด่างแชมพูนะครับ โอ้แค่นี้ก็เยอะนะครับ ที่จริงเกสรเขาแบบเล็กๆนะครับ เห็นไหมครับ อาจจะเห็นนะครับ ที่ข้างในเป็นฝุ่น เล็กๆนะครับอันนี้นะครับเป็นเกสรนะครับ ที่เราเก็บ ได้มาจาก เสน่ห์จันแดงบ้านมิ่งด่างแชมพูนะครับ อันนี้คือดอกนะครับ เดี๋ยวอธิบายดอกด้วยนะครับ คือบริเวณข้างบนนี่จากนี้ คือ ดอกตัวผู้นะครับ นะครับ แล้วข้างหลังนี่คือดอกตัวเมียนะครับ เราผสมแค่ข้างหลังนี้นะครับ แล้ว เวลาดอกเสน่ห์จันทร์ทุกชนิดเวลาเขาจะบาน คือตัวเมียก็จะเปิดผสมก่อนนะครับแล้วเกสรตัวผู้ จะส่วนมากจะมาวันถัดไปนะครับ คือวันนี้เขาจะ ไม่มีนะครับเกสรตัวผู้นะครับ วันแรกที่เราเห็นดอกบานนะครับ พ <coughs> รุ่งนี้ต้องมีเกสรตัวผู้นะครับ แต่ว่าดอกตัวเมียเราต้องผสมภายในวันนี้ครับ นะครับรีบผสมนะครับเวลาเราเห็นดอกบานใหม่ๆนะครับ คือ <coughs> บริเวณที่ดอกตัวเมียเขาจะมีน้ำปล่อยออกมานะครับ นะครับเราต้องผสมเกสรก่อนที่เขาจะปล่อยน้ำอันนี้นะครับ นะครับฉะนั้นเรา เอาเกสรตัวผู้ กับ ผสมกับ ตัวเมียอยู่ตรงนี้ในดอกเดียวกันไม่ได้นะครับ ถ้าอยากเราอยากเก็บตัวเกสรตัวผู้เราก็พรุ่งนี้เราก็จะเก็บเกสรได้นะครับ โอเคนะครับเราเริ่มผสมเลยนะครับ <coughs> ถ้าใคร อยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถถามได้นะครับ ถามในคอมเมนต์หรือทักถามได้นะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ นะครับสปอร์อาจจะไม่เห็นนะครับแต่เราทาบ่อย แบบเบาๆนะครับตรงนี้นะครับ เบาเลยนะครับเอามือเบาๆนะครับ แล้วก็พยายามไม่ให้ แปรงเราโดนน้ำนะครับ น้ำที่กำลังออกมาในบริเวณอันนั้นนะครับ นะครับ ทาไปเบาๆแบบนี้นะครับ แล้วเขาจะติดเขาก็จะติดนะครับ ดอกติดเกี่ยวกับบางที่เกี่ยวกับต้นแม่ไม่แข็งแรงดอกก็จะไม่ติดนะครับ ต้นแม่ก็ต้องสมบูรณ์ด้วยนะครับ แล้วเขาบอกว่าใบเขาจะเล็กนู่นนี่ถ้าเราเลี้ยงดอก ก็อาจจะมีบ้างนะครับ อันที่เราผสมเกสรเราก็เลี้ยงไว้ต่างหากนะครับ อันที่เราจะปั้นฟอร์มสวยๆก็ไม่ต้องให้เขาติดดอกนะครับ เราก็ทาเรื่อยๆจนแบบให้เขานั้นนะครับ คลิปผมอาจจะยาวไปหน่อยแต่ผมอยากอธิบายให้รายละเอียดนะครับ เออเห็นพี่ๆหลายท่านที่เขาทักมาถามนะครับ เขาบอกว่าฝากบอกรายละเอียด หน่อยนะครับ นะครับ แล้วเมื่อเราผสมดอกแล้ว <coughs> ไม่ต้องรดน้ำนะครับประมาณสักสองวันนะครับ มีพอความชื้นมีอยู่แล้วนะครับ ในวัสดุปลูกเรานะครับ เก็บไว้ในแบบพอมีแสงหน่อยนะครับ ไม่แนะนำเอาไปตากแดดนะครับ แต่ว่า แสงแสงสว่างก็สำคัญอยู่นะครับ ถ้าไม่มีแสงก็จะมีสิทธิ์ลาขึ้นเลยนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ถ้าแบบเอาไปเก็บไว้ใน ห้องมืดหรืออะไรแบบนั้นนะครับ น่าจะโอเคแล้วนะครับ ถ้าเราอยากได้เกสรตัวผู้ เราก็สามารถพรุ่งนี้มาลูบ เก็บได้นะครับ โอเคนะครับ ในคลิปเราในวันนี้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ หรือถ้า เราไม่อยากได้เกสรตัวผู้ ก็อีกประมาณรอสัก สามสี่ วันนะครับ ตัดออกเลยนะครับ บริเวณเกสรตัวผู้นะครับ ตัดตรงนี้นะครับ ตัดออกแล้วก็ทาน้ำยาปิดแผลด้วยนะครับ นะครับ ถ้าดอกเราติดเขาจะไม่เหี่ยวนะ ประมาณสิบวันจะรู้เลยนะครับ เขาก็จะเราก็จะเริ่มเห็นแบบ เมล็ดเล็กๆที่บริเวณตัวเมีย ก็จะแบบ ขนาดเขาจะใหญ่ขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ขอฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ